เงินเก็บทั้งชีวิตของคุณอาจหายหมด เพราะคุณพลาดแค่เรื่องเดียว ถ้าวันนี้คุณกำลังคิดแบบนี้อยู่ ระวังไว้เลยนะครับ 1. คุณไม่มีประกันสุขภาพ 2. คิดว่าประกันสังคมพอแล้ว 3. คิดว่าเงินเก็บที่มีเอาอยู่ 3 ข้อนี้พาคนล้มมานับไม่ถ้วนแล้วครับ แต่ในวันที่คุณป่วยโรงพยาบาลจะถามคำถามแรกคือ คุณมีประกันสุขภาพหรือเปล่าครับ วันนี้ไก่อินชัวร์ไม่ได้มาสร้างความกลัว แต่ไก่มาชวนคิดและเตรียมทางออกในวันที่คุณยังเลือกได้ครับ อย่างประกันสุขภาพ D Health Plus ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต คุ้มครองผู้ป่วยในเหมาจ่ายต่อครั้งสูงสุดอยู่ที่ 5 ล้านบาท เข้าโรงพยาบาลกี่ครั้งก็ได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้งและวงเงินต่อปีกรมธรรม์ครับ และบอกเลยครับ อีกจุดหนึ่งที่หลายคนชอบมากคือค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานแบบเหมาจ่ายทุกโรงพยาบาล ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเลือกโรงพยาบาลอีกต่อไปครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าแบบนี้เหมาะกับคุณไหม หรือเริ่มต้นยังไงดีนะ คอมเมนต์คำว่าประกันสุขภาพไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ ไก่จะมาเช็คให้ตรงตามเคสแต่ละคนเลยนะครับ อยากรู้เรื่องประกันให้ถามไก่อินชัวร์นะครับ